ทุกอุปสรรคมีสองด้าน ด้านหนึ่งเป็นสิ่งที่ขวางทาง อีกด้านหนึ่งเป็นโอกาสที่ซ่อนอยู่ เหมือนเหรียญสองด้านขึ้นอยู่กับว่าเราจะมองด้านไหน โรงภาพยนตร์ปิด บางคนเห็นการสูญเสียรายได้ แต่บางคนเห็นโอกาสของแพลตฟอร์มออนไลน์ แล้วสร้าง Netflix! มีโรคระบาด บางคนเห็นวิกฤต แต่บางคนเห็นโอกาสของการทำงานระยะไหล แล้วปรับธุรกิจ ความแตกต่างไม่ได้อยู่ที่อุปสรรค แต่อยู่ที่วิธีคิด คนสองคนเจออุปสรรคเดียวกัน คนหนึ่งมองเห็นปัญหา อีกคนมองเห็นโอกาส คนหนึ่งบ่นว่าทำไมเกิดขึ้น อีกคนถามว่าจะทำอย่างไรกับมัน คนหนึ่งติดอยู่กับที่ อีกคนก้าวไปข้างหน้า การเปลี่ยนอุปสรรคเป็นโอกาสไม่ใช่เรื่องง่าย มันต้องการทักษะพิเศษ นั่นคือความคิดสร้างสรรค์ ความยืดหยุ่น และความกล้า ต้องคิดนอกกรอบ ต้องมองหาทางเลือกอื่น ต้องกล้าลองสิ่งที่ไม่เคยทำ คนที่มี growth mindset ฝึกทักษะนี้ เมื่อเจออุปสรรค พวกเขาถามว่า โอกาสที่ซ่อนอยู่ในอุปสรรคนี้คืออะไร ฉันจะใช้มันให้เป็นประโยชน์ได้อย่างไร อุปสรรคนี้บังคับให้ฉันคิดใหม่อย่างไร พวกเขาไม่ได้ปฏิเสธว่าอุปสรรคยาก แต่พวกเขาเลือกที่จะมองหาโอกาสในความยาก ครั้งต่อไปที่คุณเจออุปสรรค ก่อนที่จะบ่น ก่อนที่จะท้อ หยุดแป๊บหนึ่ง แล้วถามว่า ในอุปสรรคนี้มีโอกาสอะไรซ่อนอยู่บ้าง มันบังคับให้ฉันคิดใหม่อย่างไร ถ้าฉันใช้มันให้ถูกทาง จะเกิดอะไรขึ้น แค่เปลี่ยนคำถาม คุณจะเปลี่ยนอุปสรรคเป็นโอกาส